อันว่าย่ามกรีดยางอ่ะมันจะมีซุ้มเนี่ยแล้วโคตรขี้ข้านโคตรขี้ข้านจกออกแต่ย่ามหยอดอ่ะเป็นจังสี่เลย ลองดูดิลองลองซูมดูนั่นดิ ยังดอกซากุระวะ เดี๋ยวเบิ่งจากต้นสองต้นนั้นได้สิเห็นดอก แต่ว่าออกดีครับตรงนี้ยังออกดีอยู่ อย่าเสียชื่อลูกอย่าเสียชื่อ อย่าเสียชื่อลูกอย่าเสียชื่อ เต็ม
ไม่เต็มได้ไงของเก่ามีอยู่ครึ่งถ้วย
โคตรสวยอ่ะดูดิ เฮียสวยจัด อ่ะ จิกหัว นี่เอาแบบลึกๆเลยยังไงก็ถ้าสิเป็นอายางล่ะ อือหืออือหืออือหือไหลตามครับไหลตามอือหือ อือหืออือหืออือหือ กี่โคตรม้วนอ่ะกี่แนวเนี่ยอีหลี กี่แนวไหลตามมีดนี่ม้วนใช่ไหม เดี๋ยวมันไม่แค่ต้นเดียวสองต้นเดียว วันนี้เกือบทุกต้นเลย อือหือ ขอโทษนะลูก อาจจะเจ็บหน่อยนะ อือหือ อือหือ นี่กี่โคตรได้ใจอ่ะ นี่หนุกจิ้วหาย ใครว่าเคยกรีดยางแนะนำนะครับเราไปลองกรีดเบิ่งม้วนดิ เมื่อม้วนจัดเลย อุ้ยนี่แหละมันมาขึ้นหายเลย ยามหยอดก็ต้องมานี่อีก เขากรีดเสียไปเห็นไหม อือหือ เยี่ยมัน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  คาดว่าแปลงอื่นอาซีนั่นแหละละอาซีเริ่มปิดหน้ายางกันแล้วล่ะคิดว่า ไอ้ ว่าว่าไอ้แปลงคนอื่นแกปิดหน้ายางกี่ตอนไหนกันอะ
บางเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นภาคเหรอ
กุมภา อืม
อ่ะถ้าตีว่าเป็นภาคนะแต่ละภาคจะปิดไม่เหมือนกัน
ภาคใต้นี่บ่นั่นเลยบ่ปิดเลย
ภาคใต้ปิดแต่ว่าปิดเอ่อปิดปิดแต่ว่าไม่ไม่ได้ปิดช่วงที่เราปิด
อ้าวปิดอยู่บ่ อุ้ย เห็นพี่สาวเธอบอกว่ากรีดทั้งเดือนเลยเออกรีดตลอดปีเลย
ไม่ไม่มันก็จะมีช่วงหยุดหน้ายางบ้างแต่ว่าอาจอาจจะไม่ได้หยุดแบบนานเหมือนของที่นี่ไง ที่นี่ก็คือหยุดแบบสามเดือนติดสี่เดือนติดสองเดือนติดอะไรอย่างเงี้ย
สามเดือนน่าจะคาดว่าบ่พฤษภากับมิถุนาครับ แต่คันเดินสายน้ำก็อุ้ย
อืม
เชี่ย ไหลตามมีดด้วยนี่เฮียสวยจังวะ กรีดมวนอะบอกเลย อือหือ ถอยสีไปลูกอือหืออือหืออือหือ
แต่ละภาคมันจะปิดหน้ายางไม่เหมือนกันบอกไม่ได้เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะเราหยุดหน้ายางแต่ว่าพี่ยังกรีดอยู่แล้วช่วงที่เรากรีดอ่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่ก็เริ่มปิดหน้ายางแล้วอะไรเงี้ย
อือหืออือหืออือหือ อืม เห็นแกบอกว่าฝนตก
ใช่ใช่บางทีแบบฝนตกก็เหมือนได้หยุดหน้ายางไปเลย
ดีละบุ้งน้ำไปน้ำบุ้ยฝีมือว่ะนั่นละเห็นที่ไหนเล่นอะไรมาเนี่ยลูก ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วเสีย อืม ไปไป ไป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  สุดยอดสุดยอดออกดีไหม
อ้าวอะไรติดหน้าผากอะนะ
ฮะ
อะไรติดหน้าผากอะ ขาวๆอะ
อันนี้เหรอมั้ง ไปครับซุ่มเนี่ยคอมเมนต์มาเด้อเพื่อนอยากมีคอมเมนต์น้ำกัน ซึ่งเราปิดหน้ายางจัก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 เดือนจักมือจักมือ เราคาดว่าประมาณ วันที่ กุมภาไปบ่มีถุนาเอ้ยบ่ มกรา
ของเราก็จะปิดเริ่มตั้งแต่ประมาณสักกุมภา
อืม
อืมกุมภาก็คือเริ่มเริ่มปิดกันแล้ว
อยากให้เห็นทุกต้นเลยคือมันมันออกดีสิทุกต้นโอ้ยแบบว่าได้ ว่าได้ขี้โม่เลยเด้อีหลี เนี่ย
ออกไม่ดีได้ไงไม่ได้กรีดสามวันยางอยากจะออกจะตายอยู่แล้วนะ
เนี่ยดูดิล่ะ เดี๋ยวหาว่าโม่ เนี่ยของแท้ อืมโคตรชอบเลยกรีดมันๆสิ จิกไปลึกๆเลยลูก ซอยผี
โอ้ต้นนี้น่าสวยเนาะสวยเหมือนต้นนู้นเลยอะ น้อยนะเนี่ยแปลงหนึ่งมีอยู่ประมาณสักสองสามต้นอะที่น่าสวยๆอะ
โอเคกะ หลังจากเที่ยวปีใหม่กันเต็มที่ละ ผมมากรีดยางกันต่อ ไปครับ บ๊ายบาย